สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการคุยหน้าจอครับวันนี้ครับรายการคุยหน้าจอครับเราก็จะมาคุยกันแบบรายวันครับเราก็จะมีหาเรื่องต่างๆมาพูดคุยกันครับอย่างวันนี้ครับผมก็จะมีอยู่หนึ่งเรื่องที่จะมา คุยหรือเล่าสู่กันฟังให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับนั่นคือเรื่องของค่ายเพลง นะครับถ้าเป็นยุค 90 ครับยุคนั้นครับจะต้องคิดถึงค่ายเพลงนี้แน่นอนครับนั่นคือค่ายคีตาครับผมค่ายคีตาครับมีศิลปินมากมายหลายคนมากเลยครับหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยจัดคอนเสิร์ตแบบ reunion ครับนำนักร้องที่อยู่ในแต่ละยุคแต่ละสมัยของคีตาในช่วงเวลานั้นเนี่ยมาร่วมรำลึก ร้องเพลงกันอีกครั้งหนึ่งเล่นคอนเสิร์ตกันอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ครับคุยหน้าจอวันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของค่ายเพลงคีตากันครับผมคีตาเรคคอร์ดครับเป็นชื่อของอดีตค่ายเพลงค่ายหนึ่งในประเทศไทยก่อตั้งเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2529 ขณะนั้นใช้ชื่อว่าบริษัทคีตาแผ่นเสียงและเทปจำกัดโดยมีสัญลักษณ์ของบริษัทเป็นรูปนาฬิกาทรายซึ่งอัลบั้มชุดแรกของค่ายออกวางแผงเมื่อเดือนมกราคม 2530 คืออัลบั้มดนตรีออกเดินของหนุ่มเสก เสกสรรชัยเจริญในช่วงเดือนตุลาคม 2532 คีตาแยกตัวจาก JSL มาบริหารเองและย้ายสำนักงานไปอยู่ที่ซอยศูนย์วิจัย 2 ใกล้กับโลตัสกรุ๊ป จึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นคีตาเรคคอร์ดในภายหลัง จึงเปลี่ยนชื่ออีกครั้งเป็น คีตาเอนเตอร์เทนเมนต์และคีตามิวสิกทั้งหมดนี้ครับก็เป็นเรื่องราวของ ค่ายเพลงคีตาเรคคอร์ดครับก็เป็นเรื่องราวที่ ถ้า เราอยู่ในยุค 90 ในยุคนั้นครับเราก็จะได้ รับชมผลงานของค่ายเพลงค่ายคีตาแห่งนี้กันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอจบในการแต่เพียงเท่านี้ครับก็ฝากช่องของผมครับสถานีแบบวุดวุดครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเราครับสวัสดีครับ